สวัสดีทุกคนมาชื่อว่า Anti Gravity obby นะคะ อันนี้อยู่กับติ๊นนะคะ ตอนนี้ติ๊กก็ไม่ได้มา อยู่เนาะเห็นไหม มันจะแบบเนี้ย มันจะแบบสั่นๆแบบนี้นะคะเหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงดูดิ ดูสิสั่นสั่นมากเลยนะคะยากมากเลย ยากคือยากจริง รอด้วยนะเต็น โอเคเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเฮ้ยเต็นอยู่ไหนเนี่ย โอเค เอาเต็นมาก่อนนะคะ คือกระโดดไปข้างล่างได้นะคะทุกคน มาเต็น อุ้ย ขยับไปตามทิศทางเนาะ ไปรอนะเต็น เห็นไหม มาแบบนี้แล้วมีตัวไหนต่อเฮ้ยอ๋อ โอ้เวียนหัวมากทุกคน เลี้ยวมาเหมือนเราเป็นแมงมุมเลยดูสิ โอ้โหหินมาก โอเคตรงนี้ใช่ไหมเต็น โอ้โหแบบนี้นั่นเองนะคะ แบบอารมณ์เหมือนเราเป็นจิ้งจกนะคะดูสิ เกาะได้เลยทุกคน ไปเลยเซฟ อุ้ยเวียนหัว อะไรห้ามโดนเหรอ เหมือนโลกเราไม่มีแรงโน้มถ่วงประมาณนั้น โอเคไปเลยเจน โอเคเซฟ มันก็ปกติกันเนาะ เดี๋ยวรอเต้นนะ ไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นสั่นสั่น เอ้าโอ้ยตาย อุ้ยแสดงว่าแอบสอนไม่ได้ทุกคน อุ้ยอุ้ยยากยากยากสั่นสั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย สั่นไปหมดเลย สั่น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  ไปต่อ โอเคโอเค โอ้ my god จำไม่ได้ทุกคนโอ้ my god รอแป๊บนึงนะเต็น โอเคเดี๋ยวตามเต็นไปก่อน ตรงนี้ต่อนะคะ ไปตรงนี้ไปโอเคไปเลยเต็น โอเคปุ๊บปุ๊บโอ้ยสั่นโอ้ยยา สั่นมากทุกคนโอเคเฮ้ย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 อ๋อต้องรอก่อนโอเคโอเคโอเคเฮ้ยห้ามโดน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นสั่นสั่น สั่นสั่นจนตายเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยรอก่อน รอก่อนนะ โอ้โหสั่นสั่นมากเลยทุกคนเอาจริง ไงต่อ มันโดนสีพวกนี้ใช่ไหมโหง่ายแล้วทีนี้ โหเจ๋งมากทุกคน รู้สึกแบบนี้จะเซฟด้วยเนาะ จำจำจำโอเคจำจำ จำจำ จำลงมาเลยเต้น อ้าว <laughs> จำตดแบบ เต้นเต้น เอาเต้น รอเต้นไปก่อนนะคะ มานี่เลยมานี่เลยคือมันไร้เรนน้ำถ่วงแต่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นดูสิอู้ด่านไกลมากทุกคนคนต้นแบบมันเซฟไงอือฮึ น่าดูนะคะมานี่เต็น มานี่เต็นมานี่ ไม่ต้นเดียว เอ้ยดีมากเต็น เต็น มาเลย เอริมใช้ชิปล็อตนะ ชิปล็อตมันจะแบบเล่นง่าย โอ้เล่นง่ายจริง อือหือหาเล่นง่าย นี่ยังกะอุ้ย โคตรยาก อุ้ย ตอนนี้เวียนหัวนะคะ เอายาหม่อนมาดม <laughs> เกี่ยวอะไรกับยาหม่อน ไปเลย ไปเลย เซฟโอเค ไหนไหนไหนโอเค ตรงนี้ กระโดดโดด ไม่ต่อ โอเคเป็นหัวมากเลยทุกคน ระวังอ้วนนะคะถ้าใครกินข้าวหรืออะไรก็ตาม โอ้โหโคตรเวียนหัวยังกับขึ้นเล่น เวียนหัวมาก โอเคโอเคไปเลยมาเลยเต้น มาเลยอุ้ยสั่นสั่นสั่น สั่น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 อุ้ยเต้นมาเลยตดเหรอเต้นเต้นเต้นตด ตด มาเลยเต้นไกลมาก ฉันจะ เธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไง <laughs> แล้วเธอก็ตายต่อนะฉันไม่รู้จะทำยังไง เลย จริงๆ เดินดีๆนะเต็น เดี๋ยวตายเอานะ รู้สึกแบบนี้จะเซฟ โอเคมาเลย ยากมากยากมากโอ้โหมันสั่นด้วยโอ้โหโคตรยากอ่ะ เสร็จแล้ว easy easy นิดนึง จะตายเต้น มาเลย ไปไป โอเค ยังไงอ๋อ ฮะไปเซฟอีกฝั่งนึงเหรอ โอ้โหโคตรเท่ โคตรเจ๋งน่ะ เจ๋งไม่น่าเลยตาย <laughs> ตายเหมือนกัน รอ รอ โอ้โห มาแล้วเต้น วู้ วู้ยาก ตาย เต้นบอดบาย โอเคมันก็เซฟเนาะ ก็เดี๋ยวหนูก็จะไปเล่นต่อนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะหนูก็จะไปเล่นต่อโอเคบ๊ายบายค่ะ